โอเคน้องๆครับเราอยู่ในแมปการโจมตีห้องน้ำรอบที่แล้วเนี่ยพี่โอ ลองเข้ามาหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานตัวละครเพียบเลยครับให้ไปเถอะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตแวะเวียนมาอีกทีหนึ่ง รอบที่แล้วเนี่ยพี่โอเป็น Huge Titan Speaker เลยทีเดียว เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องรอก่อนเคมทั้งหมดใช่ไหมเนี่ยโอเค เคมวันที่5ว่ะ ปิดตรงไหนวะเนี่ยปิดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวอะไรเนี่ย come back tomorrow new อะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคโหลดช้าไปนิดผิดไปแล้ว ตอนนี้ตังยัง 220,000 อยู่นะครับเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันแล้วมันมีตั้ง เยอะแยะโอ้โหอะไรวะเนี่ยดาบงูพี่โอใช้เลยดีกว่า เดี๋ยวโอใช้ดาบงู เดี๋ยวนะทำไม cursor มันค่อยหายมองไม่ค่อยชัดว่ะ อันนี้เปิดด้วยเคสสีเขียวได้ทองอีกจัดว่าแจ๋ว เคสสีฟ้าเป็นไงได้ทองมาเหมือนกันเอาล่ะ เดี๋ยวขอช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งกระเป๋านี่มีอะไรบ้างไหนดูซิ weapon card บัตรบทบาทพี่โอมีอะไรวะ ของเดิมๆไม่ค่อยอยากจะใช้ เอาล่ะ ไม่เป็นไรเลย ของขวัญดูหน่อยซิ เรียกร้องมา50โอเค ล้อโชคดี หมุนหนึ่งครั้งแล้วกันจะได้อะไรไหนดูซิ อะไรเนี่ย ได้ตังมา 30% เควินปล่อยเครื่องบินซะแล้ว อันนี้ก่อนดีกว่า ประชิดอันนี้ดาบงูนี่พี่โอใช้ดาบงูดีกว่าดาบงูในตำนาน โอเคแล้วก็ปืนเนี่ยพี่โอใช้อะไรดี ตอนนี้มีตังค์อยู่ 230,000เราต้องปลดล็อกอีกหลายอันเลยว่ะ อันนี้ปืนอะไรอ่ะปืนไฟฟ้าเหรอ เดี๋ยวนะแล้วตอนนี้พี่โอใช้ปืนอะไรอยู่วะ พี่โอใช้ปืนนี้อยู่ใช่ไหม โอ้พลังยิง290กระสุนความแม่นยำคือ1โอเค อะไรพวกนี้คืออะไรอ่ะ มันยิงแค่60เองอ่ะอันนี้ปลดล็อกจากชุด อ๋ออันนี้ต้องใช้ตัวสีเขียวๆนี่ปลดล็อกอันนี้ Roblox ไอ้ Robux ในการซื้อ ตอนนี้ 200,000 ครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ มันต่างกันเยอะจังวะ อันนี้เป็นปืนกลใช่ไหม ก็จัดดีครับรออะไร M249 จัดให้ พี่พร้อมแล้ว โอ้โหยิงเสียงไพเราะมาก เดี๋ยวก่อนกระเป๋ามีอะไรไหนดูซิ บัตรบทบาท ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ อ่ะไม่มีอะไรละอีเวนต์ไหนดูสิ อีเวนต์ไม่เปิดซะด้วย quest เป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรเลย บ้าบอที่สุด ตังค์เหลือ 34,000 แล้วเพราะคุณพี่โอต้องใช้ นี่ละบัตรบทบาท เอาตัวนี้มาก็ได้วะ มา ขอเป็นตัวนี้แล้วกันเจ้าเก่าเจ้าเดิม คาเมล่าว่ะ พี่โอต้องไปโหมด ธรรมดาแล้วกัน โอ้โหขึ้นที่53แล้วว่ะ มาถึงก็ขึ้น53เนี่ยโอ้นี่ยิงรัวมาก โอ้ย ยิงอย่างนี้ รัวชิบเป่ง เน้นความเร็วในการยิงนะครับ โอ้ โหดมากโหดมาก บึ้มให้นี่แน่ระเบิด จัดให้ตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียวครับช่วงนี้ ปึ๊บ นี่แน่สาดน้ำใกล้สงกรานต์แล้ว จัดให้โอ้ยยิงเงินกระจุยกระจาย ตอนนี้ฟาร์มเงินก่อนช่วงนี้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ช่วงนี้ฟาร์มเงินก่อนสวัสดีทุกคนนี่แน่โอ้โห ช่วงนี้พี่มาฟาร์มเงินสวัสดี เอาท่อส้วมมาเหรอ เฮ้ยนี่พวกเราใช่ไหมเนี่ยมองไม่ออก เดี๋ยวนะ พี่โอต้องเก็บของก่อนช่วงนี้ไม่ได้ แปลงร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ถ้าเล่นโหมดธรรมดามันจะมีการแปลงร่างนะครับ ยิงไปก่อน ตายซะเถอะตุยซะเถอะ ไปก่อน ช่วงนี้พี่มาฟาร์ม เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ตายเหรอ อะไรเขาเนี่ยยิงกระจุย โคตรไวอ่ะ ยิงแบบโคตรไวอ่ะเอาล่ะสงกรานต์ก็สาดน้ำกันหน่อยชุ่มฉ่ำไหมน้อง นี่ ยิงรัวมากแต่ยิงเบาจัด เน้นเร็ว เน้นแบบยิงช็อต อะไรวะเนี่ย แต่มันก็แป๊บเดียวก็ตายแหละเอาตรงๆเลยนะ ร้านค้าบทบาท เดี๋ยว ไหนๆเราจะฟาร์มแล้วใช่ไหม ถ้าเราจะฟาร์มเนี่ยเราต้องอันนี้มาว่ะ นี่แน่บึ้มใช้เครื่องบินด้วยมา ช่วยกันหน่อยทำมาหากิน อะไรวะ ฮึบพื้นให้4อีกสักทีได้ไหม อีกสักที นี่อะไรเนี่ยใช้นิวเคลียร์ไฟ โอเค ตอนนี้กลับ สูตรกลับสู่สามัญเลยอะไรวะเนี่ยใครยิงไรโต นี่แน่ อยู่ตรงนั้นซะ อยู่ตรงนั้นให้รอด ไอ้นี่ก็ใช้ได้อยู่นะแต่มันไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอเนี่ย พี่โอจะฟาร์ม เฮ้ยมีแต่ tvman ว่ะแปลงเป็น tvman เนี่ยไหลล่างช่วงนี้ไหลล่าง นี่แน่ ยิงมันซะ ไอ้แก ยิงมันซะตอนนี้ อึดว่ะไม่อึดหรอกเราเบา ฉายแสงสีแดงนี่ จะได้ขึ้น เลเซอร์ สุดยอดเฮ้ย มีหัวใจว่ะ เติมซะหน่อยแล้วกัน ฉายแสงสีแดงพวกมดปลวกแค่นี้ไม่คอรนามือ มากลับมาเป็น Titan TVman นะตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อเก็บ quest ครับ เดี๋ยวก่อน attack คูณ2มา ตายไปซะมดปลวกทั้งหลาย ดีมากแกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย มิวแทนเหรอ นี่มีรถด้วยไอ้มีรถด้วยมีรถด้วย โอ้ยโอ้ยแปลงร่างกลับมาละเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจโอ้โหระเบิด อะไรกันวะเนี่ย คมคลามมาก เฮ้ยโอ้ไอ้นั่นไอ้โม่ง ไอ้โม่ง ยิงไฟยิงไฟ ตอนนี้ไม่ใช่ tvman แล้วครับเดี๋ยวก่อน ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้แล้วก็นิวเคลียร์สักลูกจะเป็นไรเวลา ห้องน้ำกลายพันธุ์ใช้ด้วยได้ไหม เอาล่ะปล่อยส้วม ปล่อยส้วมกลายพันธุ์มาช่วยเหลือ ดีมาก อุ้ยไอ้นั่นตัวอะไรเนี่ยโอ้โห ใจเย็น ปึ๊บ มิวแทนนี่ส้วมกลายพันธุ์ของเราเป็นไงล่ะคู่หูส้วมเลเซอร์ ดีมากตาแว่นช่วยกันหน่อย ยิงไอ้นู่นดีกว่าคิดว่าโอ้ยโดนว่ะ ห้องน้ำกลายพันธุ์สู้เขา ไม่ไหวใช่ไหมตัวเอง งั้นเอาไปนิวเคลียร์อีกลูกหนึ่ง สดชื่นลืมเหนื่อย บอกเลย ที่ห้องน้ำกลายพันธุ์โคตรแรงอ่ะเลเซอร์สุดๆผมมีพี่เขียวมาช่วยด้วย สุดยอดขึ้น55เลยด้วยเนี่ย โคตรตึงครับ โอ้โหจะให้เล่นจบเลยในคลิปเดียวเนี่ยน่าจะยากอ่ะ ไอ้นี่ทำไมมันอึดจังวะตายได้ละไอ้ส้วมตะขาบ นี่ห้องน้ำกลายพันธุ์ของเราบ๊อบมาเล่ ไอ้นู่นอีกแล้วเหรอ นี่ การโจมตีทางอากาศมาเลยครับนี่เจอห้องน้ำกลายพันธุ์ของเรา สุดยอด เป็นไงล่ะแจ๋วไหมล่ะ นี่ ไอเน่งสามขา ปึ๊บปึ๊บก็ให้เป็นไงล่ะ พี่โจ๊กไอศครีมตายหมดอ่ะตอนเนี้ย อันเนี้ย ถือว่าไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าพี่โอตั้งใจเข้ามาเอ้ยอย่ามาอะไรตรงนี้ปึ๊บพี่โอตั้งใจจะมา เพื่อที่จะฟาร์มนะครับเฮ้ยสปีกเกอร์ว่ะ ปึ๊บแปลงร่างเป็น speaker เอาล่ะครับนี่ อุกกาบาตกินรอบวง อะไรวะน่ะ ปึ๊บมาอุกกาบาตกินรอบวง ทำไมมันไม่ให้พี่โอเก็บเลยอ่ะเนี่ย แสดงว่ามันกำลังจะอัปเดต patch ใช่ไหม ออกมาสิ แล้วนั่นไปซุยอะไรกันอยู่ตรงมุมนั่นนะ โอ้โคตรโหดอะไรวะเนี่ยพี่เขียว แจ๋วว่ะ เดี๋ยวก่อน พี่โอว่าพี่โอต้องไปเก็บซื้อตัวละครแล้วเนี่ย ซื้อปืนมันก็ดีนะ มันก็ดีแหละก็ยิงมันดีอ่ะ เฮ้ยโอ้เยอะจัง นิวเคลียร์สักลูกเป็นไงล่ะ จาดว่าแจ๋ว ปึ้มก็ให้ไม่แรงเท่าไหร่ว่ะ แต่ก็ได้อยู่ ว่าได้ฟาร์มนะหัวนี่เขาปล่อยอะไรเนี่ย missile โอ้ อะไรอะอะไรอะไรอะไร มาเยอะเหลือเกินมาเยอะเหลือเกินนี่แน่ จ่อเลย เต็มหน้า เต็มหน้าแง่ ไอ้นั่นเขาเป็นอะไรเนี่ยลมชักเหรอ ไอ้เหน่งลมชัก จัดให้ครับหมอ นี่แน่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะ เก็บอะไรไม่ได้เลยอะไรไม่มีอะไรฟาร์มเลยไงฮะ ยิงไปเหน่งลมชัก นี่แหละสงกรานต์ไหมล่ะนี่ ชักดิ้นชักงอ ปึ๊บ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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ นี่ ฉันช่วยแกนะเจ้าจิ๋ว อะไรวะเนี่ย มา นี่ก็ จัดว่าดีมากเดี๋ยวดูกระเป๋าก่อนแป๊บนึง กระเป๋ามีอะไรวะบัตรบทบาทนี่คืออะไรอะ บาทบทบัตร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยเล่นทีเผลอเหรอ อ้าวส้วมกลายพันธุ์เราหายแล้วเดี๋ยว เอานี่มาใช้แล้วเครื่องบินลำโพงมาแล้วครับ นี่เราจะโจมตี บนอากาศ ปึ๊บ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  ฟาร์มยากแฮะ รู้สึกว่ามันฟาร์มช้ายังไงพี่กลวะ งั้นโอเคตอนนี้พี่โอฟาร์มเอาตังค์เดือนแล้วตอนนี้นะครับ แต่ถ้าทางดูทรงแล้วคงฟาร์มยากแหละ ถ้าเล่นโหมดธรรมดาคงไปไม่ถึงไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่โอไปฟาร์มในโหมด hard ดีกว่าทุกคน น่าจะดีกว่าเยอะเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่โอด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ